สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมีหมวกวาคิเล่ตัวใหม่เนี่ยมาอัปเดตกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ กับ Blue Ruby Valkyrie นะครับ เป็นหมวกของวาคิเล่ที่ประดับเป็นอัญมณีของ ruby นะครับนี่ และไอเทมชิ้นนี้นะครับเราจะไปรับได้จาก map ของ Click For UGC นะ และคลิปนี้จะมีโค้ดแต้มเนี่ยมาแจกจำนวน 200,000 แต้มด้วยกันนะครับ และน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยเล่นใน map นี้นะครับ และวิธีการเล่น map นี้นะครับให้เราเนี่ยทำการแตะหน้าจอนะครับหรือว่าทำการคลิกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการเก็บแต้มนะ และน้องๆคนไหนที่รู้จักทางลัดนะครับในการคลิกเนี่ยก็ใช้กันได้เลยนะครับ และให้เรานำแต้มคลิกเหล่านี้นะครับไปซื้อไอเทมที่ร้านค้า UGC แล้วน้องๆเนี่ยสามารถเลือกไปที่ไอเทม Blue Ruby Valkyrie ได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีจำนวนอยู่ที่ 250 ชิ้นด้วยกันนะ และราคาในการซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 7,450,000 แต้มคลิกนะครับ และการเติมโค้ดในวันนี้นะครับให้ทุกคนเข้าไปที่โค้ดได้เลย และพิมพ์คำว่า VALK นะครับ ซึ่งเป็นคำย่อจาก Valkyrie นะ ตอนนี้จะได้แต้มทั้งหมดเนี่ยจำนวน 200,000 แต้มด้วยกันนะครับ และถ้าน้องๆอยากได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับเราก็ต้องฟาร์มกันนานนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีโค้ดใหม่ๆมาอัปเดตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์ตจะรีบทำคลิปมาให้น้องๆดูกันเลย